ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับลุงหนุ่มมีเหรียญ หลวงพ่อทองนะครับ วัดลาดกระบังกทมนะครับ กรุงเทพนี่เองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญอาจจะเป็นเหรียญรุ่น 2นะครับ เพราะเหรียญรุ่นแรกท่าน ออก ประมาณปี 2508 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ออก ปี 2516 นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ เหรียญพระครู ศิลาภิรัตน์นะครับ หรือหลวงพ่อทอง วัดลาดกระบังกรุงเทพนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทรง ข้าวหลามตัดนะครับ เป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดเป็น เหรียญเนื้อทองแดงนะครับกระไหลทอง ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ดีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ ดูรายละเอียดนะครับ เหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทรงข้าวหลามตัด นะครับ ทรงข้าวหลามตัด ขอบนะครับ ขอบก็จะเป็นสันโนนรอบนะครับ นี่ครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อทองนะครับ อยู่ตรงกลางนะครึ่งองค์นะครับ หน้าตรง นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างเตรียมนะทั้งสี่ด้านนะครับ เขียนว่าลาภ ผลนะครับ ผล คูณ ทวีอยู่ด้านบนนะครับ ใต้หลวงพ่อนะครับ เขียนว่าพระครูศิลาภิรัตน์นะครับวงเล็บข้างล่างนะว่าทองนะครับ นี่ครับ ซึ่งรอยตัดนะครับก็เป็นแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น หลังเรียบนะครับนี่ครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธนะครับเป็น หลวงพ่อขาวนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็น พระพุทธนะครับหลวงพ่อขาวนั่งอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านซ้ายนะครับของหลวงพ่อเขียนว่า หลวงพ่อขาว นะครับ ส่วนด้านขวานะครับเขียนว่าวัดลาดกระบัง ข้างบนหลวงพ่อนี่นะครับก็จะเป็นเศวตฉัตรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้างล่างหลวงพ่อนะครับเขียนว่า2516ก็คือปีที่สร้างนะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับส่วนรุ่นแรกนะครับออกปี2508นะครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ ส่วนรูเจาะนะครับก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเล็กๆนะครับรูเจาะนะครับ นี่ครับ รูเจาะเล็กๆปิ้นนิดๆนะครับมีรอยปิ้นจากการเจาะนิดเดียวนะครับ นี่ครับ นะครับ ซึ่งการเจาะการตัดนะครับก็จะเป็นแบบ ฉีกขาดนะครับเป็นแบบฉีกขาด นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ครับลุงหนุ่มก็นำมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่องลุงหนุ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับคลิปหน้านะครับโปรดติดตามกันไว้นะครับว่า ลุงจะนำเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ คลิปหน้ามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ